สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง AminTV อีกครั้งนะครับ วันนี้มาพูดคุยถึงเรื่องอ่าใบสั่งออนไลน์ นะครับ ใบสั่งทำใบซีทั้งหลาย ในสมัยก่อนเฮียคิดว่าย้อนหลังไปสักหนึ่งปีเนี่ย ไปถอยไปสัก เป็นสิบปีเนี่ย เชื่อเลยว่าหลายคนก็บอก เอามาฉันไม่จ่าย ยังไงก็ปรับฉันไม่ได้ ณ วันนี้มันมีคนมาแชร์เรื่อยๆนะว่า อันเนี้ยนะครับ รถที่โดนใบสั่งที่บ้านยังไม่จ่าย ตั้งแต่เมษาหกหกเป็นต้นไป ต่อไปนี้เวลาไปต่อภาษีจะมีค่าปรับตามใบสั่งนะคะ ขับรถพยายาม ความเร็วอย่าเกินกำหนดนะ บอกตัวเองด้วยล่ะนะครับ เห็นไหมว่าวงเล็บตรงเนี้ยครับ เห็นวงเล็บไหม เนี่ยครับ นั่นคือค่าปรับทั้งหมดนะ ที่ถูกลิสต์มา หลายๆคนก็บอกว่าเออเนี่ยปรับไปแล้วเข้ารัฐหรือเปล่า อันนี้เป็นระบบครับ เป็นระบบทางที่ทางตำรวจโคขนส่งเรียบร้อยแล้ว อันนี้เข้ารัฐแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้เข้า ไม่เหมือนสมัยก่อนที่แบบเอ้ย เข้าใครวะ มีคนก็มีคนพูดประมาณนี้แล้ว เข้าใครวะ เข้าคนนู้น เข้าคนนี้ เข้ารัฐจริงหรือเปล่า นะครับ อันนี้เข้า เข้ารัฐแน่นอน นะครับ ส่วนแบ่งก็อาจจะตาม หลักการของเขาแหละ เขาก็จะมีหลักของเขาว่า อ่า เจ้าหน้าที่ได้เท่าไหร่ นู่นนี่ได้เท่าไหร่ แต่มันก็จะไม่เหมือนกันที่ว่า จ่ายกับบางทีเอาไปจ่าย นอกเหนือจากนี้ เขาอาจจะได้เต็มมากกว่านี้ แต่อันนี้ก็หัก ลบปลบหนี้ก็อาจจะได้ส่วนหนึ่ง นะครับ แต่ตอนนี้สุดท้ายแล้วนะครับ พยายามอย่าทำผิด คือไม่ได้ความเร็วอย่างเดียวนะ เส้นทึบก็โดน กล้องแม่งเต็มไปหมดนะครับ บางพื้นที่เนี่ยมีเส้นทึบ กูแค่เข้าไปเหยียบแค่มิลเดียวเนี่ย แม่งโผล่มาแล้ว อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันนับช่วงปีไหน ก่อนนั้นเนี่ยที่เฮียวิ่งแกร็บคาร์บอกตรงเลยมีหลายใบ แรกๆก็อาจจะจ่าย มีตังกูก็จ่าย แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ได้จ่าย มันก็ มันก็อาจจะหลุดไปแหละ เพราะว่าพวกเนี้ย อ่า อายุความมันประมาณหนึ่งปี นะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยถ้ามันลิงก์กับขนส่งเมื่อไหร่แล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ไปได้ ก็พูดง่ายว่า ก็อย่า อย่าทำผิด หลายๆคนบอกโอ้โห ให้วิ่งแค่นี้ ตาย เมื่อไหร่จะถึง ถึงช้า ดีกว่าไม่ถึงนะครับ บางทีอ่ะ ร้อยยี่เนี่ย ร้อย ร้อย ร้อยยี่เนี่ย มันก็ ร้อยยี่ขึ้นไปแล้วเนี่ย โอ้โห มันก็เร็วนะ เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย โอ้โห มันเสียหายเยอะ นะครับ ผ่าไฟแดงมั่งแหละ อะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ทำตามกฎจราจรในหลายๆรูปแบบ มันก็เกิดอุบัติเหตุมาเยอะแยะ นะครับ แล้วสุดท้าย พวกคุณก็จะมาว่า ภาครัฐอ่ะ ไม่เข้ม ไม่เข้มงวด ไม่ไอ้นี่เลย พอเขาเข้มงวดก็หาว่า เฮ้ย เงินเข้ากระเป๋าไหนวะ นู่นนี่นั่น เฮ้ย ไอ้อันนี้ตามระบบเข้ารัฐแน่นอนครับ ยังไงสุดท้ายแล้วเขาก็นำ นำส่งเข้ารัฐครับ เนาะตามนั้นตามนั้นนะครับยังไงคุณก็ต้องจ่ายบางคนแบบผ่อนได้ไหมอันนี้ถ้าคุณจ่ายผ่านบัตรเครดิตอ่ะคุณก็ไปผ่อนกับบัตรเครดิตเอา ก็ได้ก็อาจจะสมมติว่าปีนี้โดนไป สามพัน โดนไปหกใบ รวมอ่าเรื่องภาษีภาษี ต่อภาษีต่อทะเบียนนู่นนี่นั่นอาจจะอยู่ประมาณ สี่พัน คุณก็บัตรเครดิตรูดเลย สี่พัน แล้วคุณก็ไปผ่อนชำระกับ ธนาคารเอา นะครับวันนี้ตอนนี้ใครโดนบ้างโดนแล้วคอมเมนต์กันหน่อยแล้วกันใน Facebook ส่งภาพได้ก็อาจจะเซ็นเซอร์แล้วส่งให้ดูนิดนึงนะครับใน TikTok อาจจะไม่ได้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันมานะครับใน YouTube เหมือนกันก็อาจจะไม่ได้ นะครับก็คอมเมนต์ว่าใครโดนแล้วใคร แต่ตอนนี้เฮียยังไม่โดน นะครับ ล่าสุดเพิ่งไปต่อภาษีรถยนต์มาก็ยัง แล้วรถยนต์ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนก็พยายามที่จะ ไม่เทไม่เส้นทึบนะครับ ไม่ขับเร็วไม่ฝ่าไฟแดง นะครับตอนนี้ลักษณะเนื้อรักษาตัวจะได้ไม่เสียเงินครับตามการทำตามกฎจราจรกันเถอะครับ ลดการอุบัติเหตุ ลดการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนกันเถอะครับ ในนะครับถึงบ้านช้าดีกว่าไม่ถึงนะครับโอเคนะครับอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ใน ทุกช่องทางของเฮียตี๋นะครับสวัสดีครับ